ครับวันนี้นะครับก็จะพาเข้ามาในระบบงานทะเบียนของวิทยาลัยชุมชนสงขลานะครับ แล้วเราก็จะได้เข้าดู ข้อมูลของนักศึกษาแต่ละคนนะครับ โอเคนะครับ อันดับแรกเราไปที่ Google นะครับ เราก็ไปที่งานทะเบียนนะครับ เห็นนะครับ ผมจะทวนนะครับงานทะเบียนคือว่า register นะครับ re นะครับ งานทะเบียนของเราคือ register ครับ .bcca.go.th นะครับ โอเค ก็เข้าไปมันก็จะมีระบบหน้าอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็เข้าระบบนะครับตรงนี้นะ แล้วก็เราก็เลือกของวิทยาลัยชุมชนสงขลานะครับ จากนั้นเราก็กรอกรหัสลงไปนะครับ แล้วก็เราก็เข้าระบบไป โอเคครับ ทีนี้เราก็ต้องไปที่เปลี่ยนกลุ่มนะครับ ไปที่ระบบงานทั่วไป ครับ กดเปลี่ยนกลุ่มนะครับ ทีนี้เรามาดูฝั่งนี้นะครับ มันจะเขียนว่าระบบรับสมัครนะครับ เราไปดูข้อมูลผู้สมัครเราดูนี้นะครับ จากนั้นในแต่ละปีเนี่ย ซึ่ง เขาได้ทำเขาได้เปิดคือระบบนี้ต้องเปิดกรอบมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ เราจะเอาที่ไหนนะครับเราอยากจะดูข้อมูลของผู้ที่สมัคร นะครับ มีที่ระโนด สทิงพระ ควนเนียงนะครับ ที่หาดใหญ่ ที่เกาะกูด และก็ที่สงขลานะครับ วันนี้เราจะสนใจประเด็นเกี่ยวกับ ที่วจ.สงขลานะครับ โอเค กดบวกครับ ซึ่งเราจะเห็นว่า นะ ข้อมูลที่เด็กมาสมัครเนี่ยมันจะขึ้นไปนะครับ นะระบบเราได้กำหนดไว้เป็น3ลำดับนะครับ ครับเราจะรู้ว่าเด็ก อยู่สาขาไหนนะครับ มาเราอนุมานได้ว่าเป็น ลำดับที่1นะครับเราพิมพ์ใบสมัครนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาพิมพ์นะครับ กดพิมพ์มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลำดับที่เขาเลือกนะครับ ก็มีรายชื่อ อันนี้แบบเป็นแบบพิมพ์ใบสมัครนะครับ แล้วก็กดสั่งพิมพ์นะครับ แล้วก็เครื่องมันก็จะแสดงเป็น PDF นะครับ แล้วก็พิมพ์ออกมาครับ แต่วันนี้เราจะย้อนกลับไปนะครับ เราจะดูตรงนี้นะ จุดที่แก้ไขนะครับ ในแก้ไขทุกมันจะละเอียดขึ้นนะครับ มันก็จะมีข้อมูลนะครับ นักศึกษาจะต้องกรอกข้อมูลตัวอักษรแดงๆนี้นักศึกษาต้องกรอกหมดนะครับ ทีนี้ถ้านักศึกษาทำผิดตรงไหนเราต้องมาแก้ให้นะครับ คือเรามาแก้ให้ตรงนี้นะครับ เรามาแก้นะครับมีข้อมูลผู้ปกครองนะครับ ที่อยู่ครับมีเบอร์โทรครับ สถานที่ทำงานประวัติสาขาที่สมัครมี3สาขา แล้วก็ คะแนนนี้มันก็เข้าว่ากันต่อไป เราสามารถที่จะเข้ามาดูนะครับ ว่านักศึกษาเขามีข้อมูลอย่างไร แล้วเราก็สามารถแก้ได้นะครับ แก้ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องได้นะครับ ต่อไปเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ มันจะมีให้เลือกนะครับ แบบตารางด้านล่างนะครับ ก็คือเวลาเราส่งออกเนี่ยถ้าเรา report ออกมา มันจะแบบตารางล่าง หรือจะแบบละเอียดนะครับ ผมกดที่แบบละเอียดนะครับ เดี๋ยวมันจะบอกอะไรบ้างโอเค Open นะครับ เราจะเห็นว่าข้อมูลโดยละเอียดของนักศึกษาก็จะมีเบอร์โทรอยู่ด้วยนะครับ เห็นไหมครับจะมีเบอร์โทรด้วยไหมครับ เห็นข้อมูลเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับ ข้อมูลเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะได้เบอร์โทรได้ด้วย และนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะหาเบอร์โทรเด็กได้นะครับ หาเบอร์โทรเด็กได้นะครับเบอร์โทรตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะย่อได้ ให้มัน เราอาจจะซ่อนไว้นะครับ ต่อไปเป็นส่วนที่เราต้องการที่จะ แยกนักศึกษานะครับว่าเขาสนใจสาขาไหนเด็กจะเลือกลำดับที่1นะครับเป็นลำดับของเขานะครับดังนั้นแล้วเราก็ใช้ลำดับที่1นะครับ ในการที่จะ สมมติว่านันชนกบูเตล่าเนี่ยเขาก็เลือกการจัดการนะครับ ผู้สมัครรายที่1นะครับเลือกสาขาการจัดการผู้สมัครรายที่2เลือกสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจแต่เราจะทำยังไงล่ะในเมื่อเซลล์เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับอันดับแรกนะครับ เราคลิกรวมไม่หมดเลยครับเราคลิก on ตรงนี้นะครับมันจะแรกดำทั้งหมดนะครับจากนั้นเรา ยกเลิกการประสานเซลล์นะครับ ซึ่งตรงนี้จะใช้เวลานิดนึงนะครับ โอเคเราได้แล้วนะครับ เราจะเห็นว่า นะครับช่องนี้มันหายไปครับ ครับเซลล์ที่3ครับ เห็นไหมครับ ที่เราจะตัดเซลล์นี้ออกทำยังไงครับ เราจะที่ออกครับ ถ้าเราสังเกตดีๆเราเห็นไหมครับ เราสังเกตดีเราจะเห็นไหมครับว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตยกเลิกการซ่อนโอเค ครับ สังเกตได้ว่า ครับ แถวที่4แถวที่5นะครับ เป็นข้อมูลว่างนะครับ วิธีการคือ ไงครับวิธีการคือเราจะตัด2กับ3ออกไปโดยสังเกตว่าตรงนี้มีช่องว่างอยู่ซึ่งเราต้องการที่จะลบทั้งแถวนะครับ เราต้องการลบช่องว่างวิธีการคือไงครับคลิกไปที่ คอลัมน์ E ครับเราอาจจะเลือกคอลัมน์ A ก็ได้นะครับ แต่เพื่อให้ชัวร์นะครับ ชัดเนี่ยเราก็เลือกคอลัมน์ที่ใกล้ๆนะครับจากนั้นเราไปที่ หน้าแรกไปที่แบบพิเศษนะครับ เราก็เลือกช่องว่างแล้วก็ตกลง เห็นไหมครับสังเกตว่า ช่องว่างมันจะเลือกให้เฉพาะช่องว่างนะครับแล้วเราคลิกขวาครับลบ นะครับ ลบยังไงครับลบทั้งแถวครับกดตกลง โอเคเห็นไหมครับ มันก็จะหายไปนะครับมันก็จะเหลือเฉพาะอันดับที่1หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านนะครับ